สวัสดีครับพบกับผมมีนเนี่ยนนะครับนี่ก็เป็น EP ที่ 14 แล้วนะครับผมโอ้โหแป๊บเดียวเดินทางมาไกลมากๆนะครับเกิน 10 ก็ถือว่าเยอะแล้วนะครับวันนี้จะมาพูดนะครับเป็นคลิปพูดอย่างเดียวแล้วกันนะครับให้ทุกคนฟังสร้างแรงบันดาลใจนะครับในหัวข้อที่มีชื่อว่านะครับ10 วิธีที่ทำให้คุณเล่นกีต้าร์ได้เก่งขึ้นนะครับผมก็รวบรวมมาจากประสบการณ์ที่ผมมีนะครับก็เอามาสรุปเป็นข้อๆให้มันเข้าใจง่ายๆนะครับเดี๋ยวเรามาลองฟังกันเลยว่ามีข้อไหนบ้างนะครับสำหรับข้อที่1นะครับนั่นก็คือห้ามคิดว่าสิ่งที่ตัวเองฝึกอยู่มันยากที่สุดนะครับหมายถึงว่าเราอาจจะรู้แหละว่ามันยากแต่ว่าอยากให้นึกถึงตอนที่เราเพิ่งเริ่มเล่นกีต้าร์ครั้งแรกนะครับก็คือเราจะต้องจับคอร์ด F ซึ่งมันเป็นคอร์ดทาบแล้วเราจะรู้สึกว่ามันยากมากนะครับเพราะว่ามันต้องใช้ การกด2เส้นนะครับบวกกับถ้าเกิดเป็นแบบที่มันทาบหมดมันก็ต้องใช้วิธีการทาบทั้งหมด6เส้นนะครับซึ่งมันเป็นสิ่งที่ยากมากแต่ว่าถ้าเกิดเราผ่านจุดนั้นมาได้แล้วเนี่ยมันก็เหมือนกับว่าเราเริ่มเรียกตัวเองว่าเป็นคนที่เล่นกีต้าร์เป็นในระดับหนึ่งละแต่ว่าพอฝึกไปเรื่อยๆเนี่ยเราก็จะรู้สึกว่าก็ต้องเจออะไรที่มันยากอยู่ดีเพราะฉะนั้นเราจะต้องเจออะไรที่มันยากและรู้สึกว่ามันฝืนตัวเองอยู่ตลอดเวลาเพราะฉะนั้นอันดับแรกถ้าเกิดอยากจะพัฒนาก็ต้องเลิกคิดไปเลยว่าสิ่งที่เราฝึกอยู่ตอนนี้มันยากที่สุดนะครับเพราะว่ามันอาจจะต้องเจออะไรที่ยากกว่านี้ก็ได้นะครับสำหรับข้อที่2นะก็คือหาเพลงฟังใหม่ตลอดเวลานะครับซึ่งข้อนี้มันจะมีผลก็คือทำให้เราพัฒนาเรื่องประสาทระบบการฟังนะครับเรื่องสัดส่วนโน้ตแล้วก็เรื่องความคิดสร้างสรรค์ต่างๆนะครับแล้วก็อยากให้พยายามคลุกคลีกับคนที่ฟังเพลงใหม่ๆเหมือนกันนะครับหาวิธีที่จะเข้าไปคลุกคลีกับคนแบบนี้หรือว่าถ้ามีเพื่อนแบบนี้ก็พยายามแบบถามเขาหรือว่าศึกษาเขาว่าคนที่ไม่ใช่คนแบบเรารวมทั้งคนแบบเราด้วยศึกษากับคนหลายๆแบบนะครับว่าเขาฟังเพลงอะไรใหม่ๆบ้างนะครับเราอยากอัปเดตเพราะว่าบางทีเราฟังของเราอยู่คนเดียวมันอาจจะมีแต่อะไรที่มันวนในกับเดิมๆนะครับต้องพยายามแอบฟังแอบดูคนอื่นบ้างว่าเขาฟังอะไรกันอยู่นะครับก็เหมือนเอาเพลงจากเขาเนี่ยหรือว่าแชร์เพลงจากเขาเนี่ยมาฟังด้วยนะครับก็จะช่วยให้เราฟังเพลงได้กว้างมากขึ้นครับ ข้อ3นะครับฟังเพลงให้ละเอียดนะครับอันนี้อาจจะใช้ได้กับเพลงที่เราชอบอยู่แล้วนะครับซึ่งมันก็จะเป็นข้อดีอย่างหนึ่งเพราะว่าเพลงที่เราชอบฟังเนี่ยมันทำให้เราฟังมันบ่อยแต่ว่าถ้าเกิดเราเปลี่ยนวิธีการฟังนิดนึงให้มันฟังให้มันละเอียดมากขึ้นก็หมายถึงว่าฟังทุกเครื่องดนตรีได้จะยิ่งดีมากนะครับเพราะว่าบางทีการที่เราฟังในเครื่องเราเราอาจจะไม่ได้ยินบางอย่างที่มันสำคัญต่อเพลงนะครับแต่ถ้าเกิดเราฟังกลองบ้างเราอาจจะรู้ว่าอ๋อกีต้าร์มันจำเป็นต้องเล่นอย่างนี้เพราะว่ากลองมันเล่นอย่างนี้นะครับหรือกีต้าร์ต้องแทรกลูกเล่นตรงนี้เพราะว่ามันรับกับเบสหรือคีย์บอร์ดหรือร้องมาแบบนี้นะครับก็คืออยากให้ฟังจนถึงขั้นที่ว่าถ้าเกิดมีเครื่องฉายสมองเนี่ยอยากจะให้เราเนี่ยสามารถเล่นเพลงนั้นออกมาได้แบบ 100% เลยนะครับเอาแบบนั้นเลยนะครับโดยเฉพาะเพลงที่เราชอบน่าจะทำให้ได้แบบนั้นจะดีมากครับ ข้อที่4นะครับก็เป็นเรื่องของการฟังเพลงเหมือนกันนะครับก็คือฟังเพลงให้มันกว้างๆเข้าไว้นะครับถ้าเกิดว่าเรารู้สึกว่าเราไม่อินไม่ชอบกับสิ่งที่คนอื่นฟังอยู่เราอาจจะคิดในมุมมองใหม่ว่าทำไมคนถึงชอบเพลงนั้นนะครับเป็นในแง่ศึกษาไปซึ่งอันนี้ผมจะใช้เองเพราะว่าตอนที่ เราต้องพยายามฟังอะไรที่เราไม่ชอบมันจะเป็นอะไรที่มันค่อนข้างอึดอัดมากๆนะครับเพราะว่าเราจะไม่เข้าใจว่ามันคืออะไรนะครับเพราะฉะนั้นสิ่งที่เราควรคิดถ้าเกิดเราฟังมันไม่ได้จริงๆเพราะว่าเราไม่ชอบเราคิดแค่ว่าเราแค่จะศึกษาว่าทำไมคนหมู่มากหรือว่าเพื่อนๆเราหลายคนหรือว่าทำไมคนทั่วไปถึงชอบเพลงแบบนั้นนะครับเหมือนศึกษาให้รู้นะครับว่าทำไมคนต้องชอบวงนี้สุดท้ายมันจะนำพาไปที่ว่าเราเข้าใจวงนั้นมากขึ้นหรือเราอาจจะชอบวงนั้นไปเลยจากที่เราไม่เคยชอบนะครับ ข้อที่5นะครับก็คือวิเคราะห์การเล่นของเรานะครับในทุกครั้งที่เราซ้อมนะครับก็คือสมมุติว่าเรามีปัญหาการเล่นมือซ้ายเราช้าเราก็ต้องมาวิเคราะห์ว่ามันเกิดจากปัญหาข้อไหนนะครับนิ้วไหนที่มีปัญหาหรือมือขวาเรามันดีดแล้วมันไม่ชัดเจนมันเป็นที่อะไรมันเป็นที่ข้อมือหรือมันเป็นที่ข้อนิ้วหรือมันเป็นที่การวางแขนอะไรเงี้ยพยายามศึกษาแล้วก็วิเคราะห์ตัวเองไปเรื่อยๆเหมือนคุยกับตัวเองถามตอบกับตัวเองตลอดเวลาเพราะว่าปัญหาที่แต่ละคนเจอมันจะไม่ซ้ำกันนะครับปัญหาของเราก็จะเป็นเฉพาะของเราในบางเวลานะครับก็อยากให้วิเคราะห์การเล่นของตัวเองไปเรื่อยๆในระหว่างที่ซ้อมครับ ข้อ6นะครับอยากให้หาโอกาสที่จะออกไปเล่นสดนะครับไม่ว่าจะเป็นโอกาสอะไรก็ตามพยายามพาตัวเองไปอยู่ในจุดที่ตัวเองได้ออกไปเล่นสดบางทีอาจจะไปเล่นในเพลงที่เราไม่ชอบบ้างก็ตามนะครับแต่ว่าการออกไปเล่นสดเนี่ยมันจะได้สิ่งที่เรียกว่าประสบการณ์นะครับซึ่งมันเป็นสิ่งที่หาไม่ได้ในห้องซ้อมเพราะว่าตอนที่เราเล่นจริงเราจะต้องเจอปัญหาที่เราต้องแก้มากมายนะครับคนที่เล่นเวทีมากๆอาจจะได้เปรียบจากคนที่ไม่ค่อยเล่นอยู่ละอันนี้เราจะสามารถดูออกได้ว่าคนที่มีประสบการณ์เยอะกับคนที่มีประสบการณ์น้อยเวลาขึ้นไปเล่นจริงๆแล้วมันจะแตกต่างกันยังไงนะครับการแก้ปัญหาเฉพาะหน้าเป็นยังไงสายขาดบนเวทีต้องทำยังไงเสียงไม่ดังทำยังไงอะไรเงี้ยครับคือมันจะช่วยได้มากๆเลยครับในการพัฒนาฝีมือของเราครับข้อ7นะครับมันก็จะสืบเนื่องมาจากข้อเมื่อกี้ก็คืออยากให้ซ้อมยืนเล่นบ้างนะครับซึ่งหลังจากที่เรานั่งเล่นมาสักพักหนึ่งสักพักใหญ่ๆจะรู้สึกว่าเราเล่นคล่องแล้วลองสะพายกีต้าร์แล้วก็ลองเดินเล่นในห้องมันก็ได้แบบชิลๆว่าพอยืนเล่นแล้วเนี่ยมันเล่นยากมากน้อยขนาดไหนนะครับเมื่อเทียบกับตอนที่เรานั่งเล่น ข้อ8นะครับใจเย็นๆนะครับเล่นให้ถูกก่อนที่จะเร็วนะครับคือพอเราได้ลูกฝึกมาใหม่ๆอ่ะแน่นอนว่าเราอยากจะเล่นมันได้อย่างเร็วที่สุดแต่ว่าถ้าเราอยากเล่นมันได้เร็วเรายิ่งต้องเล่นช้าๆให้คล่องนะครับจำไว้ว่าเราจะเดิน ทุย จำไว้ว่าถ้าเราจะวิ่งนะครับเราต้องเดินให้ได้ก่อนนะครับอย่าฝืนเล่นไปแบบผิดๆเพราะว่าตอนที่กลับมาแก้มันจะยากกว่าเดิมหลายเท่านะครับฉะนั้นพยายามใจเย็นๆเข้าไว้แล้วก็ซ้อมให้มันช้าให้มันถูกต้องที่สุดซะก่อนนะครับก่อนที่เราจะเพิ่มค่อยๆ up speed ขึ้นเรื่อยๆครับข้อ9นะครับก็พยายามดูคนอื่นเล่นบ้างนะครับดูคนอื่นเล่นก็คือดูแล้วก็วิเคราะห์ไปด้วยนะครับทั้งวิดีโอแล้วก็ทั้งไปดูกับสายตาตัวเองไปดูเล่นสดหรือไปดูคอนเสิร์ตอะไรเงี้ยดูกับตาตัวเองแล้วก็เอามาคิดวิเคราะห์ว่าทำไมการเล่นของเขามันถึงดีแบบนั้นหรือว่ามันถึงชัดเจนแบบนั้นนะครับบางทีการดูในวิดีโออย่างเดียวอาจจะไม่เท่าการที่ดูในเล่นสดแต่ว่าการดูวิดีโอมันดูได้เรื่อยๆในทุกวันมันก็จำเป็นอยู่ดีนะครับในการที่จะหา input เข้ามาในตัวเรานะครับข้อ10นะครับเรื่องกายภาพนั้นมีผลนะครับมันเลยถึงต้องมีการวอร์มแต่การวอร์มไม่ใช่สิ่งสำคัญที่ผมจะบอกก็คือ ตอนที่เราเล่นกีต้าร์ไปเราจะต้องพัฒนาทั้งเรื่องประสาทนะครับแล้วก็อีกเรื่องหนึ่งก็คือเรื่องกายภาพด้วยเพราะฉะนั้นเราไม่ต้องรีบซีเรียสว่าทำไมเราถึงเล่นแบบนี้แบบนี้แบบนี้ไม่ได้นะครับบางทีกล้ามเนื้อเรามันจะต้องพัฒนาไปควบคู่กับประสาทของเราที่มันพัฒนาไปด้วยนะครับว่าพอเรารู้ว่าเล่นยังไงแล้วเนี่ยมันไม่ใช่ว่าเราจะเล่นได้เลยเพราะว่ากล้ามเนื้อเรามันอาจจะยังไม่ตอบสนองกับการเล่นแบบนี้หรือว่าความเร็วระดับนี้เพราะฉะนั้นค่อยๆฝึกไปเรื่อยๆแล้วก็พัฒนากล้ามเนื้อไปด้วยนะครับควบคู่ไปกับสมองของเรากับประสาทของเราที่รับส่วนโน้ตใหม่ๆมาวิธีการเล่นใหม่ๆมาควบคู่ไปด้วยกันครับ ก็อยากให้ทุกคนลองเอาไปซ้อมกับวิธีการเล่นของตัวเองดูนะครับว่าเป็นยังไงแล้วก็มาคอมเมนต์บอกกันนะครับเดี๋ยวไว้พบกันใหม่ใน EP ต่อไปสำหรับ EP นี้สวัสดีครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับจะได้ไม่พลาดชมคลิปใหม่ๆแล้วเจอกันสวัสดีครับ